ไอสัตว์ไอทอฟฟี่กูไม่ค่อยอยากจะเอ้ยกูไม่อยากจะพูดด้วยไอ้เหี้ย ไงหาว่ากูอะไรวะออกที่ออกกิลมาเพราะว่ากูอยากเป็นหัวกิลอยากเป็นเหี้ยอะไรสัตว์วอกูยังไม่อยากจะวอเลยเว้ย กูไม่อยากจะพูดเลยท็อปที่มึงเอาเงินในกิลอ่ะเงินส่วนรวมอ่ะที่ไปให้เขาใช้อ่ะ ให้กันใช้อ่ะที่มึงโอนไป200อ่ะกูไม่อยากพูดหลักฐานกูมีหมดแหละ
เออ
รูปพงรูปภาพไอ้เหี้ยแล้วเงินที่ได้ตอนวออ่ะมึงเอาไปให้เมียมึงทำไมวะเมียมึงเติมโทรศัพท์อ่ะเพื่ออะไรวะหลักฐานกูก็มีไอ้เหี้ย ถูกปะล่ะแล้วนิสัยนินทารับหลังนะมันไม่เท่ว่ะไอ้เหี้ยกูไม่ชอบเลยเมื่อวานกูเข้าเทสไปใช่ป่ะเขาคิดว่ากูไม่อยู่คิดว่ากูเลิกเล่นแล้วใช่ไหมไอ้เหี้ยเจอกูเปิดไมค์ไปสวนดิ หงิดดิไอ้เหี้ยแล้วก็ด่ากูอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยหากูทำอะไรมึงมีหลักฐานหน่อยเว้ยท็อป แล้วนิสัยอ่ะที่ทิ้งเพื่อนทิ้งกิวพันอ่ะเพื่อไปยอมเป็นขี้ข้าเขาอ่ะไม่เท่เว้ย กิวพงกิวพันอ่ะ ควยแล้วที่มึงบอกมึง อะไรวะที่มันบอกมันเนี้ย ให้เฮียกันจะทำเพลงดิสเอสเอกูก็มีไอ้ท็อปควย มีหมดแหละ
อืมไอ้เหี้ยไอ้ลาว
บอกเพลงทำฟรีทำฟรีทำฟรีเฮียอะไรสัตว์จ้างเขามาแต่ละเพลงไอ้สัตว์ทุกครั้งอ่ะจ้างทุกครั้งอ่ะ500 เฮียอะไร 1,500นู่นน่ะ
500 500 500 500
โอ
ไม่ค่อยอยากจะพูด้รูปกูก็มีสัตว์มึงเป็นคนพิมพ์เลยในเฟซไอ้ท็อปถูกปะล่ะ
อ้า ไอ้เหี้ยด่าคนอื่นว่าหมอลำไม่ควายไอ้เหี้ยไอ้ท็อปไอ้เสี่ย
ไว้ไม่ค่อยอยากไม่มีเฮียอะไรกับแม่งไอ้สัตว์กิวสว่างกูไม่ค่อยอยากอยู่หรอกมึงเป็นคนอ้อนวอนให้กูอยู่ ไม่ใช่ไง ไอ้เหี้ย หน้าหีพูดกันเลย ไม่ค่อยอยากคุยแม่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยด่าว่ากูอยู่ sohot ไอ้สัตว์กูยังไม่ได้วอเลยไอ้ควายโง่ไอ้เหี้ย มาโชว์ลาวเหรอไอ้ควาย มึงยังแว้นอยู่เลยโง่ไอ้เด็กไอ้เด็กเหี้ย
มึงบอกมาดิ ที่มันให้ทุกคนวออ่ะแล้วมันไปกิน KFC อ่ะ
อืมไอ้เหี้ย
พูดดิ
ยังแอบนอกใจเมียอยู่เลย
ร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ไอ้เหี้ย
พังมีเมียน้อยอยู่เลยมึงอ่ะไอ้ท็อปมึงขอ
ไอ้เหี้ยเมียทิ้งกู
เออเหี้ย
ตังค์เมียมึงวันละ200ไปเที่ยวผับอ่ะ กูไม่ค่อยอยากจะพูดดิอ่ะ
อืมไอ้สัตว์ เยอะอะแบบมันเยอะอะ
User disconnected from your channel.
ไอ้เหี้ย
ฟาโรห์ฝากบอกว่า เดี๋ยวเจอกันนะ ไอเด็กหน้าหีท็อป
เน่ท็อปมึงอย่ามาเทียบกับกูไอสัตว์กบเข้าบ้านมึงยังให้เมียมึงจับอยู่เลยเหี้ย ไอสัตว์วันนั้นมึงจำได้อะที่กบเข้าบ้านมึงใช้เมียจับกบอยู่เลยไอ้เหี้ย มึงอย่ามาเทียบกับพวกกูไอสัตว์
เหี้ยจี้ว่ะ
มึงคิดดูดีๆตอนที่มึงอะมาเลียพวกกูอะให้กูไปช่วยอะ ไอ้เหี้ยแล้ววันนี้มึงมาทิ้งพวกกูอะไอสัตว์แต่ดีนะมึงออกไปแม่งสูงขึ้นเยอะเลยพวกกูอะเข้าใจปะ ไม่ต้องมาทำเป็นห้าวไอ้เหี้ยมึงจะตัด5 skill กับกูก็ได้2 2 3 3มึงโดนไปกี่รอบแล้วไอเด็กเหี้ยไอสัตว์เลิกปากแดงเถอะไอ้เหี้ยศิษย์หลวงพ่อปากแดงไงไอ้เหี้ย บายคุย
ยื้ออยู่นั่นแหละตามคนมาวอทุกวันในสัตว์ พอไม่มีคนไอ้เหี้ยไปน้อยใจโพสในเฟซในกลุ่มคุยเพื่ออะไรวะ ไอ้กิวมึงอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีใครเขาอยากจะอยู่ไอ้ท็อปนิสัยมึงอ่ะขนาดเพื่อนมึงยังด่าเลยคุย
เออ
ใครเขายังกับหมูกับหมาไอ้เหี้ย
เหี้ย โอ้โหแม็กกี้ปีเตอร์นี่โอ้โห
ถูกปะล่ะ มึงทำอะไรเป็นบ้างวะไอ้เหี้ยขนาดพิมพ์ด่าในเกมมึงยังให้เพื่อนพิมพ์ให้อ่ะเพื่ออะไรวะ เหี้ยแล้วเขานัดหนึ่งหนึ่งชนกิวไอ้สัตว์นี่หายตลอดคุยใครรับหน้ากูไอ้เหี้ย
เออ ได้
เออไอ้เหี้ยตอนบอกนะเว้ยไปท้าเขาหนึ่งหนึ่งอย่างงู้นอย่างงี้เหี้ยไม่กล้าไปด่าให้คนอื่นไปด่าไอ้เหี้ยนะ
เฮ้ยมึงให้เขาพูดบ้างดิ
เว้ย
เหรอ
มาดิ
ทอฟฟี่เหรอ่ะฝากหน่อยนะรู้ปะเนี่ยไอ้เด็กแว้น ไอ้เหี้ยมึงแบบ มึงแม่งไอ้เหี้ยแบบกลับบ้านไปได้แล้วรู้ว่าบางปิ้งอ่ะไอ้เหี้ยเลิกมาเหม็นใน
อะไร
ranjungbaey แล้วรู้ปะเนี่ย
เกลือไอเกลือไอเกลือ เกลือสมุทร
รู้ปะเนี่ย รู้ปะเนี่ยฮะ เหม็นเกลือไปหมดแล้วนะรู้ไหมทอฟฟี่ แล้ว เสื้อทีมงานมึงอะไม่ต้องทำเลยว่าไอ้เหี้ยเลือนไอ้เหี้ยบุเรงนองไอ้สัตว์กูอะ
งานกิ๊กก๊อกที่อะไรของเขาอวดอยู่นั่นแหละเขาบอกเขาโหเขาอ่ะเขาซะละไอ้เหี้ยกิ๊กก๊อกกลุ่ม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ปวดเหี้ยอะไรเลอะเทอะไอ้สัตว์กิวมึงหลังหีอยู่เลยยันแม่ เดี๋ยว
ดิ้นรนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยว่าเพลงคนอื่นเขาหมอลำไอ้สัตว์ปัญญายังไม่มีทำเลยไอ้โง่ไอ้ควาย
ยังจ้างคนอื่นดิสไม่ใช่เหรอ
มึงดูภาษา
เออยังจ้างคนอื่นดิสอยู่เลย
ไทยที่มันเขียนดิ สร้างเพลงมันอ่ะเนื้อเพลงที่มันแต่งอ่ะ
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปนี่กูบัสนะเว้ยกูไม่ได้จะว่าอะไรนะเว้ยว่าเข้าข้างใครนะเว้ยแต่มึงอะหัดทำเพลงให้ได้อย่างไอ้กีตาร์ก่อนนะเว้ย
เออเออเออ
มึงค่อยมาพูดไอ้เหี้ย
ไปสว่างมึง
กูไม่อยากจะพูดเลยบอกกีตาร์ทำเพลงลาวของมึงงี้
เออ
เหี้ยอะไร
มึงยังทำไม่ได้ในภาษาไทยนี่มึงยังวิบัติอยู่เลยเหี้ยเอาเลยบอล
เว้ยก่อนวอยเหี้ยให้เมียยำเนื้อ
เออ
ดูดเนื้อไอ้สัตว์ให้คนอื่นรวมตี้ มึงบ้าหรือเปล่าหัวเป็นหัวกิวมึงกระตือรือร้นหน่อยดิแล้วเวลาสั่งวอนะไอ้สัตว์มึงไปอัพคอมมั่งไอ้เหี้ยกิวพันเขาตายเขาเกิดหมดแล้วบอกตัดได้อยู่ยื้อ ตัดได้อยู่ได้อยู่อยู่เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ จะยื้อไหมวะ
อ๋อไอ้เหี้ยที่บอกไปยำเนื้อนะไอ้เหี้ยทีปีเตอร์อ่ะไอ้เหี้ยมันยังไม่ทิ้งมึงแต่มึงไปด่ามันไอ้เหี้ยแค่มันไปดูดบุหรี่ไอ้สัตว์แต่มึงไปดูดเนื้อไปทำอะไรให้คนทั้งกิวมารอมึงคนเดียวไอ้เหี้ยโดยที่มึงแบบไม่แคร์ใครเลยไอ้เหี้ยอย่างงู้นงี้
มีใครก็อยากอยู่กับพวกมันอ่ะควย
ไม่มีใครอยากอยู่กับมึงหรอกไอ้เหี้ยมึงอ่ะมันสว่างนะเว้ย
ไล่เก็บเงินค่าเทสเพื่ออะไรวะไอ้เหี้ยมึงบ้าหรือเปล่า
เออ
ไอเด็กเสือด้วยนะรู้ปะเนี่ยไอสัตว์ไปกัดคอด้วยนะรู้ปะเนี่ย
แล้วยศเทสเนี่ยงกอยู่นั่นแหละควย
ไอ้เหี้ย พอ เด็ดแม่เมียมันนะเทียสก็
ไอ้เหี้ยเจอีกตัวหนึ่งวันหัวร้อนหัวร้อนไอ้สัตว์
เออเหี้ยปากดีไอ้ควายเจเด็กเหี้ย
กะโหลกหมาไอ้เหี้ย
เออไอ้สัตว์เออเฮียหลอกควย
กะโหลกมา เหี้ยเจเสี่ยวเออปิกกูมาแล้วเป็นควายอะไรอะ
แม่มึงไอ้ฟิก ไอ้ฟิกมีอะไรฝากถึงเพื่อนเก่าไหม
มันมีอะไรมากรู้ๆกันอยู่คนเคยอยู่อ่ะ
ไอ้เจ๊ก่อนไอ้เจ๊ก่อน
เขารู้อยู่ไอ้ท็อปหลักฐานอ่ะกูมีหมดอ่ะ
บอกไอ้เหี้ยบอกไอ้ฟิกอย่างนู้นอย่างนี้ไอ้ควาย
มึงจะว่าอะไรกูอ่ะมึงกูขอหลักฐานรูปอ่ะเมียรูปอ่ะ ขอหน่อยเหอะไอ้เหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวได้เห็นรูปแน่ไอ้เหี้ย 1,500มึงอะไอ้ควาย
ควยค่าโคโลไอ้เหี้ยอยากเด่นไงไอ้เหี้ยเอาโคโลมา on TS ไอ้สัตว์ต้องไปเสียให้เขา50 banner ก็จ้างเขาไอ้เหี้ย TS ก็ทำไม่เป็นเสียให้หมดอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
มึงโง่เองมึงโง่ไปไหนท็อป ไอ้เหี้ย
ทำเหี้ยเป็นบ้างวะแล้วตังค์ที่มันเสีย เสือกเป็นเงินในกิลไงไอ้เหี้ยพวกเด็กในกิลก็วอไปเถอะควยมึงเคยได้ควยบ้างวะไอ้เหี้ยแถมโดนมันด่าด้วยไอ้สัตว์ทำอะไรก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เออ ยังอยากอยู่คนแบบนี้อีกเหรอวะไอ้เหี้ย
เล่นหัวกิ้วจะทำอะไรไม่เป็น
มึงไม่ต้องเอาอะไรมากไอ้เหี้ยขนาดโทรศัพท์แม่งยังใช้โนเกียไอ้สัตว์ ธรรมดาพวกกูไอ้เหี้ยกิวจนกิวจนไอ้เหี้ยโทรศัพท์ใช้โนเกียไอ้เหี้ย วันก่อนกูไปดูชื่อไฟล์รูปภาพมันเว้ยตอนที่มันอัพลงเนี่ยใน
เออ
YouTube อ่ะเออไอ้เหี้ยชื่อรูปภาพว่าไงไหมหล่อจ้าแต่โหยไอ้เหี้ย
เออ
หน้าตาแม่งปวกขนาดนั้นไอ้เหี้ยยังบอกว่าตัวเองหล่อได้ไงวะไอ้สัตว์
คอยาวคอยาวเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหน้าแม่งยังปูยังเป็นสิวอยู่เลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวเขาว่ากูไอ้เหี้ยมึงเคยเข้า
หุย
เออมึง
ผับเปล่าไอ้สัตว์
พวกมึงอะเคยเข้าผับเปล่าไอ้สัตว์เอ้ย
มึงเคยเข้าผับเปล่ามึงเคยเข้าผับเปล่า
เคยเข้าผับเปล่าไอ้เหี้ยอายุถึงเปล่า
แถวบ้านมีแต่วัวลานดิไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์วิ่งแต่วัวลานผับเพิบไม่รู้จักหรอกรู้จักแต่วัวลานไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
แล้วมันก็หาควยมันอยู่แต่ร้านลาบลาบพี่ไอ้สัตว์ท็อปมึงไปว่าคนอื่นก็ติดยามึงยังโดนจับอยู่เลยไอ้ท็อปฮะถูกปะล่ะที่โดนตรวจเยี่ยวอ่ะ ไอ้เหี้ย
เออ และอีกอย่างนะเว้ยที่มึงบอกว่าคนเกลียดกูทั้งเซิร์ฟอ่ะไม่เพราะมึงเหรอวะไอ้เหี้ยที่ไปด่าเขาแล้วต้องให้กูไปออกตัวแทนอ่ะ
เคยทำเหี้ยไอ้เหี้ยท็อปเนี่ยมันสั่งวอ
เออเหี้ย ห่วย
โง่ควยไปครับ3 3 3เหี้ยหนาไอ้สัตว์ควย skill ไม่มี
<laughs>
delay ไงวะไอ้เหี้ย
เขาตายหมดแล้วยังตัดอยู่อะยังสั่งตัดอยู่อะ
ไอ้เหี้ยพอพระไม่ชุบก็ว่าเขาอย่างโน้นอย่างนี้
ไอ้เหี้ยนี่ด้วยนะ ไอ้เหี้ยนี่ด้วยไอ้อะไรไอ้หนุ่มน้อย SA เหี้ยเนี่ยเย็ดแม่มึงแดกไก่ผ่าน
ไอ้น้อย
YouTube ไอ้สัตว์
เวลาวอนี่
ไอ้เย็ดแม่
ไม่มีวันไหนที่เหี้ยท็อปจะไม่โดนกูด่าไอ้สัตว์เขาเกิดกันหมดแล้วไอ้เหี้ยยื้ออยู่นั่นแหละ
ฮะ ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้สัตว์เด็กเพิ่งจะเกิดเดี๋ยวโถไอ้เด็กก่อนเลยเต็มไอ้เหี้ยมึงยัง
หวยขนาด กิวที่พันกับมันฮะยังนินทาเขาสั่งวออะไรของเขาว่า
เว้ย
ขนาดอยู่ใน TS อ่ะขนาดอยู่ใน
เหี้ยที่หลังกูไม่เข้าไปฟังแม่งละ
TS ปิดหูอ่ะ เหี้ยยังนินทาเขาเลย
ถามพวกไอ้นี่ดิพวกอาทีอ่ะขนาดเขากิวพันอ่ะเขามา
นี่ฟังกู
อยู่ในเทสมึง
นี่ที่มึงบอกว่ามึงสั่งวอได้บ้าน2 เดือนน่ะได้บ้านพ่อมึงไงไอ้เหี้ยมึงจำได้มึงสั่งอ่ะตัดอยู่แม่มึงไอ้สัตว์เขาเกิดมาหมดแล้วไอ้เหี้ยตัดอยู่บ้านพ่อมึงไอ้สัตว์กิวพงกิวพันเขาบัตรส้มออกมาหมดแล้วมาตัดอยู่พ่อมึงไอ้เหี้ยพ่อมึงอยู่ในกลางเขาบวกกันขวากลางไอ้สัตว์ ปัญญาอ่อนเหี้ยสั่งวอก็โง่มาทำเป็นโชว์ฉลาดไอ้เหี้ยเด็กแว้นไอ้สัตว์ โชว์ดิ
เออ ขอไว้ฝากถึงไอ้เฮียตูมนะไอ้เฮียตูมเป็นแอลอ่ะที่บอกแรปชนะผมอ่ะเออไอ้สัตว์สองรอบแล้ว
ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนี่ ตอนนี้ไม่
โย
เออ
อยู่แล้ว
โยโยโย
เนี่ยโดนกูด่ามึงโดนกูด่าฟรีสองคลิปแล้วเนี่ยไอ้เฮียคลิปที่สองกูไม่อยากลงนะไอ้ตูมนะเข้าใจว่าไอ้ตูมขาลายไอ้เฮียกิวมึงนี่เด็กแว้นทั้งกิวเลยใช่ปะ ไอ้สัตว์เย็ดแม่เอาใหม่ก็ได้นะกูได้หมดไอ้เฮียเข้าใจปะ ฟังเสียงอ่ะ
ไอ้เหี้ยขาลายดิไอ้เหี้ยติดเชื้อมาจากแม่ไอ้เหี้ยแม่หอยลายไอ้เหี้ย
ก็รู้ว่าใครอ่ะไอ้สัตว์เออ ไอ้เหี้ย
Buddy was moved to your channel.
ป่วยเอาเงินกิวที่วอไปทำดาบไอ้เหี้ยแล้วมาสารภาพกูหน้าดื้อนะไอ้สัตว์
คนหน้าด้านเท่านั้นแหละเหี้ยที่ทำได้
ป่วยขนาดมีเมียน้อยยังมานินทาเมียไอ้เหี้ยอย่างฮาเลยไอ้สัตว์
สนิทกันอีกหน่อยคงจะนินทาแหละว่าเมียแม่ง
มึงเนี่ย มึงดิสเพลงไก่ต้าเปล่า ทำอะไรทำด้วยตัวเองดีกว่าไอ้เหี้ยภูมิใจกว่าคุย
เออเฮียแล้วพอไอ้ต้าออกมาบอกเพลงมันเสี่ยวมึงจำตอนมันทำให้มึงแรกๆไม่ได้ไงมาฝากกูมาฝากกดไลค์กูไอ้เฮียมาฝากเพลงไอ้ต้าให้กูไอ้ควาย
กูจะบอก
ไอ้สัตว์แม่งไม่สำเนียกตัวเองไอ้เฮียมึง
YouTube อ่ะ
ไอ้เฮีย
เออ ID YouTube ก่อน ID YouTube อ่ะมึงอยากเท่ไหมไอ้เหี้ยให้เมียมึงสร้าง ID ไก่มาแล้วมาติดตามตัวเองอ่ะมึงบ้าเปล่าฮะเพื่ออะไรวะไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ลำพังโปรแกรมอัดเพลงยังถามกูอยู่เลยเฮียกระแดะแต่งเพลงไอ้สัตว์
ไอ้บูนะไอ้หนุ่มน้อยนะเลิกแดกไก่ก่อนนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นเกานะไอ้สัตว์
น้องเปียกน้องเปียกน้องเปียกอีทอีทโอ้โหน้องเปียกอีทอีทนี่ข้างเกมไม่สัตว์
ให้พี่ลิน
ไอ้ต้า น้องเปียกหน้ากระดานโตขึ้น
หายเปียกด่า
เหี้ย
เพื่อนถึงเล่นเกม
ไม่ต้องให้ต้าพูดไม่ต้องให้ต้าพูดไม่เปียกอะที่เหี้ยต้าไปแกล้งมันอะ
เจดิเฮียเวลาตอนวอที่แบบพวกเราไล่เฟนใช่ไหมแล้วมันหัวร้อนเฮ้ยใครมากูวะ
โอ้ยจะใครเป็นวะ
แล้วโดนปิดไมค์ไอ้เหี้ยเจโดนปิดไมค์
เป็นอะไรเนี่ย แรปแรปแรปไอ้บอลแรปแรปไอ้ควายยังหัดแรปอยู่เลยไอ้เหี้ย แรปเหมือนไอ้เนี่ยพวกช่อยอะ พวกร้องเพลงช่อยไอ้เหี้ย
อยากจะฝากไอ้เหี้ยเว้ยไอ้พวกนินทาเพื่อนรับไม่ได้ว่ะ กิวพันกิวเหี้ยแม่งด่าหมดละ เว้ยแล้วไปอยู่เป็นขี้ข้าเขาไอ้สัตว์ หวยทุกวันนี้มันไปไหนได้วะไอ้เหี้ยท็อปอะเคสไหนมันไปได้ปะหวย
เดี๋ยวโดน
แค่ VR มันอะ
ตั้งแต่เล่นแลนมาเลยเว้ยมันอ่ะเป็นหัวเกี่ยวมันที่ไม่เคยทำอะไรเลย เลียก็บอลหลอนแม็กแลน
หวยแล้วบอกตัวเอง
คนหมด
เป็นไอ้นี่เป็นเจ้าของร้านเกมไอ้เหี้ยของเหี้ยไอ้สัตว์
ของเหี้ยอะไร
ไอ้ทอฟฟี่มึงทำงานเหี้ยวะไอ้มันทำงานอะไรนะ
ไม่รู้
ไอ้คาแคร์ไอ้ล้างรถ
อ๋อล้างรถ
ไหนฝนตกนี่นั่งอยู่บ้านไอ้สัตว์
เออ
ลำพังเด็กล้างรถอยู่เลยแล้วอวดรวยท็อปมึงอ่ะคุย ต้องโชว์ไอ้เหี้ยว่าตัวเองรวยใส่ทองคุยทองบาทหนึ่งเนี่ยสลึงหนึ่งเองคุยยังไม่โชว์ไหมวะไอ้เหี้ย ตบกระบาลที่หมายมึงเอาเวลาเนี่ยไปบวชให้แม่มึงเหอะไอ้เหี้ยมึงเคยบวชให้แม่มึงยังวะไอ้สัตว์มึงรอเหี้ยอะไรเนี่ยฮะทหารก็ไม่ติดไอ้สัตว์แทนที่จะบวชควยมันนั่งเออเหี้ยหนาควย ดูแต่เนื้อแม่งอ่ะ
ดูดเนื้อเหี้ยบุหรี่เปล่า
บอกมันชนกิวเปล่าไอ้เหี้ยท็อปอะควยเพราะกิวแม่งหย่อมหมาไอ้สัตว์เนี่ย
ถึงสองตี้ก่อนไอ้เหี้ย
กลัวด้วยไอ้เหี้ย
กิวเลยยังไม่ถึงสองตี้เลยสัตว์ยืนออนแหม
NL ตีครึ่ง พอมีพวกกูอ่ะสามตี
มีใครอยากอยู่มันเทียสแม่งโคตรงกอะไอ้เหี้ยอยากได้เอสแดงอีกต้องจ่ายใช่ปะ
เอสแดง90ไอ้เหี้ย
อย่าทำเหี้ยทำไม่ได้ควย งกคำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ย
โกตักไอ้เหี้ย
ฝากถึงไอ้เหี้ยพวกแบบแรดๆทั้งหลายนะไอ้เหี้ย NL นะตระกูลแรดมึงอะไอ้สัตว์พ่องเป็นตุ๊ดแบบไอ้เหี้ย
มันทะเลาะกันมันทะเลาะกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ไอ้แม็กแรดออกกิวอยู่
เออไอ้เหี้ยข้าวเหนียวไอ้แม่ถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่นะไอ้สัตว์มาหัวเราะใน TS กูอะเจอกูปั่นไอ้เหี้ยหัวเสียออก TS
มันชอบอวดเลยมันชอบถ่ายรูปม้าคาฟอยแล้วชอบถ่ายไหมกูดูในเฟซไอ้เหี้ยแม็กอะ
โอ้ยบอลหลอนบอลหลอน ม้าคาฟอยเหี้ยอะไรลำพังดูดบุหรี่ยังแอบแม่อยู่เลยเหี้ยต้องรอแม่นอนไอ้สัตว์ทำเป็นดูดม้าไอ้เหี้ย
ขายาววันละเส้นไอ้เหี้ยวิ่ง
ไอ้เหี้ยทูไอ้เหี้ยทูเจ็ดไอ้สัตว์ยังฝากกูออนอยู่เลยไอ้เหี้ยมาทำเป็นดูดม้าไอ้สัตว์ ม้าเหี้ยอะไรม้าเยลลี่ไอ้เหี้ย
ที่อวดไอ้เหี้ยแม็กอะ ไปคุยงานโตงานโตเหี้ยอะไร
เออมีอะไรเจอได้กูอ่ะลินแรด NR ไอ้สัตว์
กูลบเหี้ยหมดไอ้สัตว์ทิ้งเขานะ
ไงบ้าง วะไอ้ เหี้ยเบน
มันเป็นคนบอกว่าอย่าทิ้งเขานะ
อย่าทิ้งเขานะแต่มึงอะทิ้งไอ้ควาย
ใจเย็นใจเย็น มึงยินมาจากไหนกันเนี่ยอารมณ์ดีกันมาก
ที่ให้ไปอยู่กิวมัน
อย่าด่าเลย
ผมปอนแรดเอง
กูอยู่กับไอ้เหี้ยแก๊ปยังเฟี้ยวกว่าเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูให้แก๊ปตบแม่งเลยไอ้สัตว์ได้
ใจเย็นนี่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเขาหัวร้อนกัน
นี่บอลหลอนอาพีนะ
เกลือสมุทรไอ้สัตว์
เกลือสมุทรไอ้สัตว์กูนึกว่าเกลือเค็ม
บอลหลอนอาพีอ่ะผมลิ้นหลอนนี่อากาบ
ไปจ้างเพลงเขา
นี่กีตาร์
การบ่อยกันได้บอกว่าอย่าไปทำเพลงให้กิวไหนนะไปดึงตัวเขาไอ้เหี้ยดึงเหี้ย
ทำเพลงให้กิวผมบ้างนี่เอ็นอาร์ไม่มีเพลงกิวเลยอ่ะ
เว้ยแล้วบอกไอ้นินโลหิตอ่ะมึงไปบอกว่าอะไรวะมันบอกว่าที่กูถามบอกว่าเฮ้ยไอ้ท็อปไอ้เหี้ยนินแม่งแข่งแรปอีกนาวมึงให้ไปทำเพลงใหม่ดิมันบอกว่าควยนินแม่งอยู่สังกัดใหญ่อะแม่งทำไม่ได้อะโดนด่าสังกัดเหี้ยไอ้สัตว์อยู่สังกัดเดิมเนี่ยควยไปจ้างเขาแล้วบอกมา500เอ๊ะมันบอกว่าอะไรนะเป็นเพื่อนไอ้นินแบบ
เป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกันเพื่อนกันคุยอะไร
อย่าให้ฝอยเข้าใจปะ
แล้วอีกอย่างที่กูจะพูดนะเว้ยเพลงอ่ะมันจะออกมาดีอ่ะมันอยู่ที่เนื้อเพลงเว้ยมันไม่ได้อยู่ที่ยอดไลค์
อยู่ที่ตัวเองไงอยู่ที่ของมันเองอ่ะถ้ามันทำเองภูมิใจกว่าคุย
มันไม่ได้อยู่ที่ยอดไลค์มันอยู่ที่เนื้อเพลงแล้วคน
อะไรที่อะไรมันก็ให้เมียมันปั๊มไลค์
พ่อไงเหี้ย
แข่งไอ้ที่มันดิสเพลง UF อ่ะ เพลง UFBR คุยกลัวแทบตายให้พวกกูสมัครมึงบ้าหรือเปล่า
ให้เมียสมัคร channel YouTube แล้ว
เดี๋ยวนะ
กดไลค์
เข้ามา TS พวกกูเว้ยเฮ้ยฝากไลค์ดิให้ฝาก
ฝากหน่อย
ไอ้กูเนี่ยแหละเป็นคนไปบอกไอ้เหี้ยมีใครอ่ะมันทำเหี้ยที่ไหนอ่ะ
มันเคยทำที่ไหนอะ
เวลาตอนวอเนี่ยพวกมึงไม่เคยมีสิทธิ์ได้พูดเลยกูเห็นอ่ะเหี้ยพิมพ์ในกิวยังโดนด่าเฮ้ย
เออ
อืมไอ้เหี้ยยังเสี่ยวเลย
ว่า
มีแต่กูคนเดียวอ่ะเหี้ยที่กล้าท้าทายอะที่ไปสั่งบอล ETS อ่ะ
ใส่ไอ้บัสไอ้สัตว์
เออ
เนี่ยเพลงของไอโลอ่ะเมื่อไหร่วะเพลงของไอโลอ่ะสัตว์
<laughs> ไปเหี้ยไปด่าเขาลูกยามไอ้ควาย โอ้
ดิสเพลงกับ
เอ้ย
กูเห็นนี่นี่นี่
กูเปล่าดิสเพลงกับกูเปล่าดิสเพลงกับกูเปล่า
นี่นี่
อยู่สลิปดิ
<laughs> น้อง
เอาเปล่า
สแม่งเลยอ่ะ
นี่น้องเจนี่น้องเจนี่ด่าน้องบัสลูกยามนี่อะไรอะอะไร
ไอ้เหี้ย
หวยแม่มันทำงานร้านตัดผมมีเฮียเจอ่ะ
ลูกยามพ่อมึงอะไอ้ควาย
นี่
รูปในเฟซมันอ่ะที่มันถ่ายรูปหน้าโต๊ะตัดผมอ่ะ
ไอ้เจ ที่มึงบอกกูอ่ะลูกยามอ่ะสระน้ำบ้านกูบ้านไอ้สระน้ำบ้านกูเลี่ยมทองเว้ย
สองเฮียมึงอยู่ห้องเช่าอยู่เลยไอ้สัตว์
อืม <laughs>
ไอ้ทอฟฟี่ห้องเช่าไอ้สัตว์เอ้ย
ทอฟฟี่ห้องเช่า
อวดทองอวดรวยเหี้ยอวดทำไมวะ
บอกซื้อบ้านใหม่ซื้อบ้านใหม่เหี้ยไอ้สัตว์พ่อแม่มึงอ่ะเป็นคนซื้อ
แล้วเวลาคุยนี่
มึงอ่ะผู้อาศัย
แล้วเวลาทำคลิปนะเว้ยแบบที่มันจะทำด่ามึงนะเอ้ยผมเขาฝากอะไรมึงจะผมลำควยเลยวะแล้วมึงเชื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ยไปท้าเขาแล้วอุ้ยไอ้บอลเมื่อไหร่จะมาวะไอ้บอลเมื่อไหร่จะมาวะไอ้ควาย
บางทีกูก็เหนื่อยเว้ยเฮียบางทีทำเฮียแม่งไม่เคยทำอ่ะใช้อย่างเดียวไอ้ท็อปอ่ะไอ้พวกที่อยู่ตอนเนี้ยมึงลองสังเกตมึงแกล้งไปอยู่กิวมันดีเปลี่ยน IP ไปอ่ะ เฮ้ยมันไม่รับเข้ากิวอยู่แล้วเพราะว่ามันขี้ระแวงไอ้สัตว์เนี่ย
เออ
ไม่เคยเปิดใจให้ใครออกเว้ยไม่เปิดใจใครแล้วอยู่กับมึงไว้ท็อป ใส่โกต้ากันเลิกนะ
เออ <laughs> ทำเอี่ยวไอ้สัตว์
เฮ้ยกูไปละไอ้เหี้ยเบื่อ
ไปเนี่ยเหมือนกันเนี่ย
แจมได้เออพรุ่งนี้ทำงาน
ไอ้คิวเบื่อแม่ล่ามึงอ่ะไอ้เหี้ย
ไปเด็ก
กูเบื่อหนุ่มน้อยไอ้เหี้ยมันชอบนั่งแดกไก่ไอ้เหี้ยน่า
ไอ้หนุ่มน้อยที่บอกว่ารับลูกกระสุนแทนพี่มึงนะ
แต่ก่อนมันก็เล่นร้านเกมไอ้เหี้ยกูก็เล่นร้านเกมวะบางทีไอ้สัตว์เน็ตบ้านกูไม่ติดกูปั่นจักรยานด้วยกูบอกเลยอายไม่เหี้ยอะไรวะร้านเกมอ่ะ
ไอ้เหี้ย มึงอ่ะ เออ กูเดินไปเล่นกูยังเดินไปเลย
ร้านเกมจะตายไงวะ
ยังดีกูไม่ได้ขอเงินพ่อแม่นะเว้ย
แม่งชอบดูถูกคนอื่นไหนอ่ะกูไม่ค่อยชอบอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
อีกมีอะไรจะด่าหน่อยไอ้เหี้ยเกลือเนี่ยไอ้สัตว์
เกือบสมุด
ไอ้คอยาวไอ้เหี้ย
แล้วบอกบอลนี่เพื่อนสนิทกูหนุ่มน้อยบอกบอลนี่เพื่อนสนิทกูเลย
นักข่าวปักแดงนักข่าวปักแดง
ใครมันด่ากูเหรอไอ้เหี้ยหนุ่มน้อยอ่ะ
ไอ้สัส
มันบอกมึงเพื่อน
กูไอ้แต่
เออ
สนิทมันไหม
ก่อนมีเหี้ย
เออ
ด่ากูไอ้เหี้ยเนี่ยถ้าด่าเลยกูสวน กิวอ่ะมีเหี้ยท็อปอยู่คนเดียวอ่ะชอบนินทาสัตว์ ชามเหี้ยอะไรสัตว์ ดึงไอ้เหี้ยเตอร์อยู่ไอ้เตอร์มันอยากจะมั้งนะแล้วไอ้ท็อปมึงไปว่าอะไรมันอ่ะกูไอ้
เออ
คนอื่นคนในกิวก็คุยกับกูหมดอ่ะมีแต่มึงอ่ะไอ้สัตว์
หลัง
เหี้ย
ทำไมเขาชอบโชว์อำนาจวะฮะ
ต้องง้อไอ้เหี้ย มีการน้อยใจเหี้ย
เผลอๆไอ้แม็กกี้อยากมาด้วยมั้ยแม็กกี้อ่ะ
ให้คนอื่นเขาไปง้อกูไว้ตอนที่กูออกกิวมา พวกกูไม่ได้ออกหรอกกูมาเปิดเทปพวกกูอยู่กูไอ้มึงงกยศไงไอ้สัตว์ เหี้ย พักหนึ่งไอ้เหี้ยเขาแบบ ไอ้เหี้ยเวลา on test เนี่ยกูบอกไว้ก่อนเลยสัตว์คนที่ไม่เล่น ran อ่ะ